สวัสดีครับรีวิวนะครับให้พี่ทัศนพงศ์นะครับเอฟเฟกนะครับผมที่ซื้อBoss MT2 นะครับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตหาอะไรวางด้านล่างให้มันแหงนขึ้นมาเนาะจะได้ชัดๆนะครับตัวนี้ผมปรับทุกอย่างแฟลตหมดนะครับตอนนี้ตามสภาพนะครับอันนี้คือเปิดแฟลชให้เห็นชัดๆเลยนะครับผม รีวิวคือกีตาร์นะครับเข้าตัวนี้นะครับผมกีตาร์เข้า tuner นะครับแค่ tuner ก้อนเดียวนะครับแล้วก็พอดีผมตั้งสายด้วยนะครับแล้วก็ test tuner ด้วยนะครับ แล้วก็คือผ่านมาแล้วก็เข้าตู้ amp เลยนะครับตู้ amp ก็ธรรมดานะครับไม่ได้อะไรมากก็คือเปิดทุกอย่างแฟลตนะครับตู้ amp ตู้เล็กนิดเดียวเอง นี่นะครับทุกอย่างแฟลตหมดนะครับผมแล้วก็มี volume กับ gain นะครับซึ่งเป็นเสียง clean อยู่แล้วนะเราไม่ได้ใช้อะไรจากมันเลยนะครับ โอเคนะครับก็เป็นเสียงกลางๆของกีตาร์ปกติ Les Paul นะครับผมโอเค ผมจะ test แค่ ปิกอัพตัวล่างเนาะให้ชัดเจน เดี๋ยวให้ทุกตำแหน่งเลยก็ได้ครับจะได้ชัดเจนว่ามันไม่บวมนะครับผมโอเค อันดับแรกเดี๋ยวจะขออนุญาตวางให้มันเนียนๆขึ้นมาดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าโอเคอันนี้ผมปรับทุกอย่างกลางหมดเลยนะครับอันนี้ทุกอย่างแฟลตหมดนะครับ flat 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 บนล่างนะ โอเคเดี๋ยวเปิดเสียงแตกนะครับปึ๊บ อันนี้คือเปิดแฟลตหมดนะครับ ซึ่งแบบว่าขนาดแบบไม่ได้ปรับอะไรคือเสียงกลางก็ชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็ไม่แหลมด้วยนะ คือจะตีคอร์ดก็ได้หรือว่าจะโซโล่ คือได้หมดทุกตำแหน่งปิกอัพนะครับผมธรรมดาเลยนะครับยิ่งถ้าเป็น single coil น่าจะเสียงก็เพราะได้นะ มีปิกอัพตัวบนก็คือแบบหนาๆอ้วนๆนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้แบบฟังไม่ได้เลยนะครับปกติปีเดนโซเนี่ยถ้ามาปิกอัพตัวบนนี่จะฟังไม่ได้เลย ตัวบนนะครับก็ฟังได้นะ ต่อไปตัวล่างนะครับก็ตัวจี๊ด โอเคต่อไปก็เป็น เสียง test ให้ดูนะครับก็จะไป test volume เนาะ ดังเบาได้ปกติ โอเคนะครับต่อไป จะปรับ เสียงเบสก่อนนะ อันนี้เบสเยอะๆหน่อยนะครับก็จะโอ้เบสเยอะๆก็ไม่บวมนะฟังนะ เนี่ยครับขนาดเบสเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับผมคือเสียงโอเคเลยครับใช้ได้เลย เนี่ยครับผมเบสจะเยอะนะครับนี่เบสอยู่ประมาณบ่าย 3นะแต่ผมปรับเบสไว้ที่ประมาณสักเที่ยงเหมือนเดิมนะครับเพื่อความชัดเจนนะต่อไปเป็นเหลี่ยมนะ นี่คือแบบว่าทุกอย่างอยู่กลางหมดเลยนะครับ ทุกอย่างที่ตัวเอฟเฟกต์อยู่กลางหมดเลยนะครับผมส่วน EQ หน้าตู้แล้วแต่เราเลยครับอีกอย่างจะเรื่องจะชอบไม่ยังไงก็แล้วแต่เรา โอเคต่อไปเป็นเสียงแหลมนะครับ แหลมนี่คือขนาดแหลมอ่ะผมปรับแหลมสุดเลยชัดเจน เรื่องปกติแล้วแหลมสุดมันก็แหลมอยู่นะครับผมแหลมจริงๆอยู่สักเที่ยงนี่กำลังดีหรือว่าสัก 11 โมง โอเคมานี่นะครับอยู่ที่เราชอบเนาะเนี่ย EQ คือจริงแฟตเนี่ยปรับทุกอย่างแฟตกลางหมดเนี่ยดีแล้วนะ ได้เลยนะครับผม กลายเป็นว่าเป็นก้อนที่คนไม่ชอบแต่ว่าเสียงดีโอเค รีวิวนะครับผมให้ไปดูนะครับตัวนี้ผลิตปี 1996 นะครับตัวนี้ 196 อันปีนี้ปี 2022 ก็อายุประมาณ 26 ปีนะครับผมถ้าดีมากเลยนะแบบเก่าแต่ว่า แล้วก็แบบ ก็จะเป็นแบบมันก็ได้หมดนะครับโซโล่หรืออะไรก็เล่นได้นะครับผมก็เล่นไม่เก่งนะครับคร่าวๆนะครับผมก็จะไปเป็นเสียงกลางครับที่คนชอบแบบบ่นว่ามันไม่ออกกลางไม่พุ่งนะครับรุ่นนี้นะ เราปรับที่ middle ก่อนนะครับ middle มันคือตัวบนนะครับเราจะได้รู้นะครับเวลาการปรับนะครับผม นี่ครับ เราปรับ middle ก่อนนะครับพอเราปรับ middle มาแล้ว พอเรากลางเราขึ้นแล้วแล้วเรามาเลือก frequency ครับว่าเราจะเอาเยอะหรือน้อยแค่ไหนนะครับ เราเนี่ยตอนนี้กลางมันเด่นมากเลยนะ เล่นเป็น rhythm ยังได้เลย เนี่ยครับกลางเด่นมาก เพราะฉะนั้นเราจะปรับ frequency ให้มันลดลงนะครับ เราลดมาสักผมลด frequency อยู่สักบ่ายโมง11 โมงนะ เนี่ยครับผมได้แล้ว คือกลายเป็นเสียงที่ดีเลยนะครับเนี่ย frequency อยู่ประมาณบ่ายอยู่ประมาณ11 โมงนะครับfrequency นี่คือแบบเป็นค่าความถี่ของเสียงกลางนะครับ โอเคนะครับผมทีนี้จบนะครับผมใช้ได้ปกติต่อไป ได้หมดนะครับ อันนี้ผมปรับไปกลางก่อนนะอยู่มานี่การเสียงกำลังดี เนี่ยครับ ก็คืออันนี้พอดีแบบ pick ผมอาจจะไม่ค่อยดีด้วยนะครับอาจจะกัด pick ไม่ได้ถนัดมากเท่าไหร่ครับ โอเคนะครับแต่จริงๆเสียงแรงมากนะ ต่อไป gain เอาไว้สัก9 โมง อันนี้เป็น distortion ได้ เนี่ยครับได้เลยนะเป็น distortion ธรรมดาก็ได้นะไปก็อยู่เที่ยงนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับ ต่อไป แม่มันคนละ character กันนะครับ9 โมงเนี่ย9 โมง แต่เที่ยงเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ฟังดีจะเป็นคนละ character กันนะครับ ต่อไปบ่าย 3โอเคนะครับคร่าวๆนะครับผมโอเคตามนี้นะครับผมก็บายพาสปกติ ให้มารับไปเลยตัวเอง โอเคนะครับพร้อมจะส่งวันนี้ใครสนใจนะครับผมตัวนี้หายากมากครับตอนนี้ขอบคุณครับ